ยินดีต้อนรับสู่ช่องล้อมวงเล่า ช่องที่จะพาคุณดำดิ่งสู่ความลึกลับ เรื่องเล่าเหนือธรรมชาติ และความสยองที่ยังไม่มีใครกล้าเล่า ถ้าคุณพร้อมแล้ว ปิดไฟ ใส่หูฟัง แล้วล้อมวงเข้ามา เพราะคืนนี้เรามีเรื่องเล่าที่จะทำให้คุณ นอนไม่หลับ เสียงฟ้าร้องคำรามอยู่เหนือศีรษะ ฉันนั่งอยู่บนเก้าอี้ยามสูงริมสระว่ายน้ำของศูนย์กีฬาเทศบาลบ้านคลองน้ำขุ่น ซึ่งวันนี้คนเยอะเป็นพิเศษ คงเพราะอากาศช่วงบ่ายมันร้อนจัดจนตับแทบสุก ถึงแม้ตอนนี้ท้องฟ้าจะเริ่มมืดครึ้มด้วยกลุ่มเมฆสีเทาหนักหน่วง ที่ตั้งเค้าจะพายุ แต่ผู้คนก็ยังไม่ยอมลุกจากน้ำกันง่ายๆ ฉันเหลือบมองนาฬิกา อีกไม่กี่นาทีก็สี่โมงครึ่ง เราต้องให้คนขึ้นจากน้ำทันที เมื่อมีฟ้าแลบฟ้าร้อน เพื่อความปลอดภัยตามระเบียบของอบต พอเห็นสายฟ้าฟาดข้ามฟ้าดังเปรี้ยง ฉันก็ควานหานกหวีดเป่าดังยาว ผู้คนเริ่มทยอยปีนขึ้นจากสระ เด็กๆบ่นอุบกันระงมเพราะว่ายน้ำยังไม่ทันพอใจ บางคนเดินไปซื้อไอติมหน้าโรงอาหาร ขณะที่ผู้ใหญ่บางคนก็วิ่งหลบฝนที่เริ่มโปรยเม็ดแรกลงมาใส่บ่าเบาๆ แต่มีบางสิ่งดึงสายตาฉันไว้ ที่ปลายสุดของสระฝั่งลึก มีบางสิ่งเคลื่อนไหวเบาๆ ศีรษะสีเข้มลอยตัดกับผิวน้ำฝนที่สาดกระเซ็นฉันเพ่งมอง คนคนนั้นยังอยู่ในสระไม่ขยับเขยื้อนแม้แต่จะหันมาทางฉันเมื่อเป่านกหวีดซ้ำอีกครั้งด้วยความหงุดหงิด ฉันเริ่มลังเล บางทีเขาอาจหูหนวก หรือไม่ได้ยินจริงๆ ฉันตัดสินใจปีนลงจากเก้าอี้ เดินไปทางฝั่งลึกที่ไกลสุด เสียงรอบๆ เริ่มเงียบลงเรื่อยๆ เมื่อฝนเริ่มแรงขึ้น ฉันเดินเร็วขึ้น ขณะที่แสงฟ้าแลบสาดส่องผิวน้ำเป็นระยะ คนคนนั้นยังอยู่ท่าเดิม หันหลังให้ฉัน ผมยาวเปียกแนบลำคอและไหล่ ฉันก้าวเข้าไปใกล้จนมองเห็นได้ชัดว่าเป็นผู้หญิงคนหนึ่ง ยืนเหยียบพื้นหรืออาจจะว่ายอยู่ตรงที่น้ำลึกสุดพอดี แต่ไม่มีเหตุผลอะไรที่เธอควรอยู่ในน้ำต่อ ทุกคนขึ้นหมดแล้ว และไม่มีใครรอบสระเลยแม้แต่คนเดียว คุณครับ ออกมาเถอะ ฝนฟ้าคะนองแล้ว ฉันตะโกนใส่เสียงฝน ไม่มีการตอบสนอง ฉันขยับเข้าใกล้อีกนิด ก่อนจะหยุดกระทันหัน รอบตัวฉันเงียบลงแบบประหลาด แปลกกว่านั้นคือสภาพของสระน้ำ ร่มที่เคยกางไว้ดูถล่มเก่า โต๊ะไม้ริมสระหักพัง ผิวน้ำขุ่นสีเขียวอมดำ หน้าขนลุกยังบอกไม่ถูก ฉันหันกลับไปหวังจะเรียกเพื่อนยามอีกคน เอก แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นอีกแล้ว ใจฉันเต้นรัว เธอยังอยู่ตรงนั้น คนเดียวกลางน้ำ แต่เมื่อฉันมองกลับไป เธอหายไปแล้ว น้ำที่เธอยืนอยู่ปั่นป่วนเหมือนมีบางอย่างเคลื่อนไหวใต้นั้น เฮียละ ฉันกระโถดตัวถอยหลัง กลั้นหายใจ แล้วเธอก็โผล่มา แต่ไม่ใช่จากน้ำ เธอกำลังเดินขึ้นบันไดฝั่งตื้น ช้าๆ ผมยาวลากไปตามแผ่นหลังเปลือยเปล่า ผิวซีดขาวสะท้อนกับแสงฟ้าผ่าที่ว่าผ่าน เธอเดินตรงมาทางฉันทีละก้าว ช้า แน่วแน่ ดวงตาของเธอมืดสนิท ไม่ใช่แค่ดำ แต่มันว่างเปล่า เหมือนเป็นโพรง ฉันเริ่มถอยหลัง ออกวิ่งไปทางรั้วลวดหนามข้างสระที่พอจะปีนได้ แม้จะไม่ควรเพราะฝนทำให้ลื่นและอันตราย แต่สัญชาตญาณร้องเตือนว่าหนี ปลายเท้าฉันเกี่ยวเข้าช่องลวด ฉันปีนขึ้นไปครึ่งหนึ่ง ก่อนจะหันกลับไปดู เธอยืนอยู่ห่างแค่ไม่ถึงห้าเมตร เปลือยกาย เปียกโชก ผิวซีดจนเกือบฟ้า หน้าซีดเหี่ยวย่นเหมือนศพที่แช่น้ำมานาน ดวงตาคู่นั้นจ้องมาไม่กระพริบ แล้วมือเย็นเฉียบก็จับข้อเท้าฉันแน่น ฉันกรีดร้องแขแทบเป็นตะคริว พยายามถีบสุดแรง รู้สึกถึงเล็บของเธอที่ขูดเข้ากับผิวเนื้อ เสียงหัวเราะแหบๆคล้ายลมหายใจผ่านปอดที่เปียกน้ำ เบาๆ อย่างคนที่ไม่เคยหัวเราะมาก่อน แล้วอยู่ดีๆ เธอก็หลุดจากตัวฉัน ฉันปีนข้ามรั้วกระแทกลงพื้นนิ่งอยู่ครู่หนึ่ง ฉันลืมตาอีกครั้ง สภาพรอบตัวกลับมาเป็นปกติ ผู้คนจึงอยู่ที่สระ เด็กๆวิ่งเล่น เสียงฝนหยุดลงแล้ว แสงแดดเริ่มลอดออกมา เฮ้ยมึงเป็นอะไรวะเนี่ย เอกยืนอยู่ข้างๆหน้าเต็มไปด้วยความงุนงง กะเกิดอะไรขึ้นวะ ฉันถามเสียงแหบ มึงปีนรั้วล้มลงมาเองป่ะ ดูเพี้ยนๆเลยนะ ตอนนี้กี่โมงแล้ว ห้าสิบสาม จากสี่โมงครึ่ง ฉันหายไปเกือบชั่วโมง
หลังจากที่ฉันกลับมาบ้านตอนค่ำร่างกายยังรู้สึกระบมจากการตกจากรั้ว แต่สิ่งที่ทำให้ฉันนอนไม่หลับไม่ใช่แค่ความเจ็บ แต่คือใบหน้าซีดเผือกกับตาคู่ว่างเปล่าของผู้หญิงคนนั้น เธอคือใคร ฉันพยายามทบทวนเหตุการณ์ทั้งหมดให้กับตัวเอง ฟังดูแล้วมันเกินจริงไปมาก เหมือนฝันร้ายที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ฉันหลับบนเก้าอี้ หรือฉันหมดสติ หรือฉันไปที่ไหนบางที่จริงๆ หลังอาหารเย็น ฉันเริ่มรู้สึกคลื่นไส้ ปวดหัวตุบๆ เหงื่อแตกเย็นตามไรผม ฉันเดินเข้าไปในห้องน้ำหวังจะล้างหน้าสักหน่อยก่อนเข้านอน แต่แล้วก็ต้องทรุดลงหน้าชักโครก อาเจียนหนักจนทุกอย่างในท้องไหลพรั่งพรูออกมา ความรู้สึกบิดเกร็งภายในทำให้ฉันแทบหายใจไม่ออก จนสุดท้าย บางอย่าง บางสิ่ง พุ่งออกจากปากฉันด้วยแรงกระแทก มันคือ กลุ่มเส้นผมสีดำยาว เปียกชื้น พันกัน และยังคงขยับเหมือนมีชีวิต ฉันถอยหนีออกจากห้องน้ำ ร่างกายสั่นแทว หัวใจเต้นแรงจนหูอื้อ ฉันมองสิ่งนั้นในชักโครก มันไม่ใช่ของฉันแน่นอน เส้นยาวและดำสนิทแบบที่ฉันไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน มันเหมือนกับผมของเธอ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแล้ว วันรุ่งขึ้นฉันลาเวรเช้า แล้วเดินไปที่ห้องเก็บเอกสารเก่าในศูนย์กีฬา ข้างในเต็มไปด้วยแฟ้มรายชื่อสมาชิก บันทึกเวรและรายงานอุบัติเหตุสมัยก่อน ฉันเริ่มค้นแฟ้มย้อนหลังไปสิบปีก่อน สุ่มจากปีที่สระว่ายน้ำแห่งนี้เปิดให้บริการ มีหลายบันทึกที่น่าสนใจ แต่เอกสารหนึ่งทำให้มือฉันเย็นเฉียบ รายงานอุบัติเหตุ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ผู้เสียชีวิต หญิงสาวไม่ทราบทราบชื่อ สวมชุดว่ายน้ำสีเนื้อ ผู้พบศพระบุเห็นผู้ตายลอยอยู่บริเวณสระฝั่งลึกเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ไม่มีเอกสารยืนยันตัวตน ผู้ตายไม่ได้ลงทะเบียนเข้าใช้บริการในวันเกิดเหตุ สันนิษฐานว่าแอบเข้ามา ภายหลังพบว่าเธอเป็นนักเรียนมัธยมหญิงจากโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัด ตำรวจลงความเห็นว่าอาจเป็นการจงใจจบชีวิตตนเอง ใต้เอกสารนั้นมีภาพถ่ายจากกล้องวงจรปิด ภาพเบลอเล็กน้อยเพราะฝนพรำ และที่มุมของสระมีผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่กลางน้ำ ตรงจุดเดียวกับที่ฉันเจอเธอ ใจฉันหล่นวูบ เวลาในรายงานก็คือสี่โมงครึ่งพอดี และชื่อของคนที่เจอศพในวันนั้นคือ เวรยามเวรบ่าย ชื่อเอก ฉันไม่รอช้ารีบโทรหาเอกทันที เสียงปลายสายตอบรับงงเงีย อะไรวะไอ้นนท์กูหลับอยู่ มึงเคยอยู่เวรวันที่ สิบสาม สิงหาปี ห้าเจ็ดไหม ฉันถามทันควัน เอ่อ ทำไม วันนั้นมีคนตายใช่ไหมสระลึกสุด ปลายสายเงียบไปนาน ก่อนตอบเสียงแผ่ว ใครบอกมึง กูเห็นเธอว่ะเอก กูเห็นเธอจริงๆ ปลายสายวางไปทันที คืนนั้นฉันนอนไม่หลับ เสียงหยดน้ำดังแหมะแหมะจากห้องน้ำ แม้ฉันจะปิดก๊อกแน่นแล้วก็ตาม ฉันเดินไปเช็คอย่างช้าๆ เปิดประตูห้องน้ำ พื้นแฉะ กลิ่นสาบชื้นเหมือนน้ำเน่าโชยออกมา และที่กระจกหน้ากระจกเงา มีรอยนิ้วมือเปียกน้ำเป็นคำว่า ช่วยฉันด้วย
หลังจากคืนนั้น ฉันไม่สามารถข่มตาหลับได้เลย ภาพของตัวอักษร ช่วยฉันด้วย บนกระจกยังติดตาอยู่ตลอดเวลา ถึงแม้มันจะเลือนหายไปหลังจากฉันเปิดไฟ แต่ในใจฉันรู้ดี มันไม่ใช่ภาพหลอน เช้าวันถัดมา ฉันตัดสินใจไปหาเอกถึงบ้าน เขาเคยเป็นเวรยามประจำช่วงบ่ายมาก่อนหลายปี ก่อนจะลาออกไปโดยไม่มีใครรู้สาเหตุ บ้านของเอกอยู่ไม่ไกลจากศูนย์กีฬาเท่าไหร่ เป็นบ้านไม้สองชั้นเก่าๆ ที่เหมือนถูกปล่อยทิ้งมานาน ฉันเคาะประตู ไม่มีใครตอบ แต่ประตูไม่ได้ล็อก ฉันผลักเข้าไป กลิ่นอับของบ้านร้างตีขึ้นมาทันที เอก นายอยู่ไหม ฉันเดินลึกเข้าไปในบ้าน พบเขานั่งอยู่ที่โซฟาเก่าๆ ในห้องนั่งเล่น ไฟในบ้านมืดสนิท แต่เขากลับจ้องไปที่โทรทัศน์ซึ่งปิดอยู่ สะท้อนเพียงเงาของตัวเอง นายมาทำอะไรที่นี่ เขาถามเสียงแหบแห้ง โดยไม่หันมามอง ฉันอยากรู้เรื่องของเธอคนนั้น ฉันตอบ เขาลิ่งไปมาน ก่อนจะถอนหายใจเฮือกหนึ่ง สิบปีแล้วนะ เธอชื่ออะไรกันแน่ ฉันถาม เอกลุกขึ้น เดินไปหยิบกล่องกระดาษเก่าที่ซ่อนไว้ใต้โต๊ะ เขาเปิดออก แล้วหยิบรูปภาพใบหนึ่งส่งให้ฉัน ในภาพคือหญิงสาววัยรุ่น ผิวขาว ผมยาวถึงหลัง ใบหน้าเรียบเฉย และเศร้าในเวลาเดียวกัน ใส่ชุดนักเรียนมัธยม ชื่อแพร เธอเคยมาเรียนว่ายน้ำที่ศูนย์กีฬา ตอนเย็นๆบ่อยๆ ไม่ค่อยคุยกับใคร ฉันเองก็ไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัว จนกระทั่งวันนั้น เขาเงียบไป เหมือนกำลังกลืนอะไรสักอย่างในคอ วันนั้น ฝนตก ฟ้าผ่า เหมือนกับที่นายเล่า ฉันเป่านกหวีดไล่ทุกคนออกจากสระแล้วเดินไปดูว่าเธอขึ้นหรือยัง เห็นเธอว่าอยู่ตรงจุดลึกสุด เหมือนกำลังรออะไรบางอย่าง แล้วฉันตะโกนบอกเธอ แต่เธอไม่ตอบ ไม่หันมา ไม่แม้แต่จะขยับ เหมือนเธอไม่ได้อยู่ในโลกเดียวกันกับเราแล้ว แล้วนายทำอะไร ฉันกระโดดลงไป จะว่ายไปหาเธอ แต่เธอกลับจมหายไปต่อหน้าต่อตา เหมือนถูกอะไรดึงลงใต้น้ำ ฉันพยายามงมหาเธอ แต่ไม่เจอเลยแม้แต่ร่าง นายไม่ได้รายงาน ฉัน ฉันกลัว ฉันโกหกในรายงานว่าเห็นศพลอยในน้ำ แล้วก็ลาออกไม่กี่วันหลังจากนั้น แต่เธอไม่เคยจากไปเลย ฉันเงียบ สายใจยังคงจับจ้องที่ภาพของแพรในมือ นับตั้งแต่นั้นมา ทุกปี ในวันเดียวกัน ช่วงเวลาเดิม จะมีคนเห็นเธอโผล่มาตรงสระลึก คนส่วนใหญ่ไม่ทันสังเกต หรือคิดว่าเป็นภาพหลอนจากฝนและเงาสะท้อน แต่นาย นายเจอเธอจริง ๆ ใช่ไหม ฉันพยักหน้า เอกพูดเสียงสั่น บางคนที่เคยเห็นเธอ ก็เริ่มฝันถึงน้ำ ฝันถึงเสียงเรียก หรือแม้กระทั่งอาเจียนผมออกมาเหมือนนาย ฉันคิดว่าเธอ กำลังพยายามสื่อสาร เธอต้องการอะไร อาจจะต้องการคนช่วย อาจจะติดอยู่ที่นั่น หรืออาจต้องการให้ใครสักคนลงไปอยู่กับเธอ ฉันต้องทำยังไง เอกมองตาฉันนิ่ง ๆ แล้วพูดเสียงเบา กลับไปที่สระอีกครั้ง ตอนเวลาเดิม แล้วมองเงาน้ำให้ชัดที่สุด นายอาจได้คำตอบ หรือไม่ได้กลับมาอีกเลย คืนนั้น ฉันกลับมาที่สระว่ายน้ำอีกครั้ง ทั้งที่รู้ว่ามันอันตราย ทั้งที่ทุกสัญชาตญาณในร่างกายร้องห้าม แต่เสียงกระซิบในหัวกลับดังกว่า กลับมานะ เสียงนั้นเหมือนจะเป็นของเธอ เวลาเกือบจะสี่โมงครึ่ง ฟ้าครึ้มอีกครั้งอย่างน่าประหลาด ทั้งที่เมื่อเช้าแดดจัดจ้า แต่ตอนนี้เมฆดำก้อนใหญ่กลับปกคลุมเหนือศูนย์กีฬา ลมแรงจนต้นไม้โอนเอ็นไปมา ราวกับทุกอย่างถูกจัดเตรียมไว้ซ้ำเดิมอีกครั้ง ฉันนั่งประจำที่เก้าอี้ผู้ดูแลเหมือนวันนั้น และรอ เมื่อฟ้าแลบสายแรกกรีดลงบนขอบฟ้า ฉันเป่านกหวีดเหมือนเคย แม้ไม่มีใครอยู่ก็ตาม มันคือพิธีกรรมที่ต้องทำเพื่อให้เธอปรากฏตัว และเธอก็มา ศีรษะเปียกชื้นของหญิงสาวปรากฏตรงมุมลึกของสระว่ายน้ำอีกครั้ง ผมยาวสีดำชื้นแนบลงกับน้ำ บดบังใบหน้าของเธอเอาไว้ มีเพียงแค่สายตาที่ยังจ้องมาทางฉันแน่วนิ่ง มันคือการเชื้อเชิญ ฉันลุกจากเก้าอี้ เดินตรงไปที่ขอบสระ ฝนเริ่มตกเม็ดใหญ่ เสียงน้ำกระทบพื้นคอนกรีตดังกลบเสียงหัวใจที่เต้นแรงจนแทบทะลุอก ฉันถอดรองเท้า วางกระเป๋า และก้าวลงน้ำอย่างช้าๆ น้ำในสระเย็นเฉียบ เย็นจนนิ้วเท้าชา ความลึกค่อยๆเพิ่มขึ้นตามระดับที่ฉันเดินเข้าไป ทุกย่างก้าวคือการตัดขาดจากโลกภายนอก จนกระทั่งฉันถึงจุดที่ต้องลอยตัว ฉันว่ายไปหาจุดที่เธอยืนอยู่ เมื่อฉันหยุดตรงหน้าเธอ ใบหน้าของเธอก็โผล่พ้นน้ำช้าๆ เผยให้เห็นรอยยิ้มบางๆ และดวงตาสีดำสนิท ไม่มีแววของมนุษย์หลงเหลือเลย เธอชื่อแพรใช่ไหม ฉันถาม ไม่มีคำตอบ มีเพียงมือของเธอที่เอื้อมมาสัมผัสไหล่ฉัน แล้วออกแรงดึงฉันลงใต้น้ำทันที ฉันพยายามตะเกียกตะกาย ดิ้นสุดแรง แต่แรงของเธอกลับเหนือกว่า ราวกับแรงของคลื่นทั้งสระรวมไว้ในมือเล็กๆคู่นั้น แสงอาทิตย์หายไป ท้องฟ้าหายไป เสียงฝนหายไป ฉันถูกดึงผ่านผิวน้ำลึกลงไปเรื่อยๆ ภาพตรงหน้าคือความมืดดำสนิท สระว่ายน้ำที่เคยมีความลึกไม่เกินสามเมตร ตอนนี้กลับเหมือนหลุมดำที่ไม่มีจุดสิ้นสุด พรายน้ำสีดำหมุนวนล้อมรอบฉัน ภาพของเธอเริ่มเลือนหายไปทีละนิด เหลือเพียงเสียงกระซิบในหัว อยู่กับฉัน จะไม่มีใครเหงาอีกแล้ว นายเห็นฉัน แปลว่านายก็ไม่ต่างจากฉัน หลับเถอะแล้วทุกอย่างก็ดับวูบลง ฉันตื่นขึ้นมาที่ห้องพยาบาลศูนย์กีฬา เสียงของเอกดังแว่วอยู่ข้างๆ ไอ้นัท นายฟื้นแล้ว ฉันกระพริบตาทีๆ พยายามตั้งสติ นี่ที่ไหน ห้องพยาบาล นายเป็นลมล้มลงริมสระ ดีที่มีเจ้าหน้าที่อีกคนมาเจอ แล้วสระน้ำแพร เอกนิ่งไป ไม่มีใครเห็นอะไรเลย กล้องวงจรก็ไม่มีภาพตอนที่นายลงสระ มีแต่ภาพนายยืนอยู่นิ่งๆ ตรงขอบอยู่หลายนาที แล้วล้มเหมือนหมดสติ ฉันเอื้อมไปจับข้อเท้าของตัวเอง รู้สึกได้ถึงแผลถลอกเล็กๆ คล้ายรอยเล็บ ในเย็นวันนั้น ฉันอาเจียนอีกครั้ง รุนแรงกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา และเมื่อมองลงไปในชักโครก ฉันเห็นเส้นผมสีดำยาวพันกันเป็นกระจุก โผล่ขึ้นมาเหนือน้ำ
เรื่องเล่าในคืนนี้จบลงเพียงเท่านี้ แต่ความเงียบอาจไม่ใช่จุดจบของความหลอน ถ้าคุณยังได้ยินเสียงอะไรบางอย่างในความมืด บางที มันอาจจะยังอยู่ใกล้คุณมากกว่าที่คิด ถ้าชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องล้อมวงเล่า แล้วกลับมาล้อมวงฟังด้วยกัน ที่นี่ ล้อมวงเล่า เราจะอยู่กับคุณทุกค่ำคืนแห่งความสยอง